สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทนิล Channel นะคะ วันนี้อินก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านไปที่ตลาด ท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลากันนะคะ ว้าวมากเลยนะคะ คือเขาทำใหม่แล้วแบบกว้างขวางมาก และข้างในจอดรถ เอารถเข้าไปจอดได้ด้วยนะคะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าสะอาดสะอ้านแตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะนะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นทาง เล็กๆนะคะ แล้วก็มีแผง ขายอาหารทะเลสองฝั่งยาวไปเลยนะคะ แต่ปัจจุบัน เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ และวันนี้นะคะก็มีความสงสัยเรื่องหอยนะคะกับพ่อค้านะคะ ก็ โลละ180กับโลละ160 160ตัวใหญ่มากนะคะ แต่180ตัวเล็กๆก็เลยค่อนข้างสงสัยว่าทำไมราคา เยอะเลยราคาแพงกว่ากันทำไม ตัวหอยเล็กกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย พ่อค้าก็ให้ความรู้ว่า โลละ160ตัวใหญ่จริงแต่ว่าเปลือกเขาจะมีความเหนียวแกะยากแล้วก็ ข้างในเลือดจะไม่ค่อยมี ส่วน180เลือดจะฉ่ำแล้วก็เนื้อหวานแกะง่ายนะคะซึ่งพอมาทำกินจริงๆก็เออใช่แฮะ <laughs> เขาต้องเรียกว่า <laughs> คุณภาพคับหอยนะคะ คับแก้วเนาะ <laughs> ก็เป็นความรู้ดีๆอีกอย่างหนึ่งดีนะเนี่ยที่น้องมีตังค์อยากกินไม่งั้นน่ะเราจะไม่รู้เรื่องหอยเลยนะคะทุกคน <laughs> ลองไปซื้อมากินดูนะคะว่า แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะคะแต่สำหรับอิน <laughs> อินเลือกเอาที่พ่อค้าแนะนำ <laughs> ไปกันค่ะเพื่อนๆไปทานข้าวด้วยกันนะคะ
ตัวใหญ่อ่ะ
ปลาตัวใหญ่
เราไม่นอนเรากินข้าวเสร็จแล้วก็กลับแล้ว
ถามป้านวลป้านวลจะนอน กี่คืนคะป้านวล
เห็นป้านวลบอกเห็นแม่หนูบอกนอน
ไม่กินข้าวเสร็จกลับแล้วนี่
<laughs> ไม่ยอม
ป้านวลสรุปป้านวลจะนอนกี่คืนอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วนี่
ป้านวลคะ
กินเราเยอะ ขา
ป้านวลจะนอนกี่คืนคะ
ก็จนกว่ามีตังค์จะเบื่อค่ะลูก
ทุกวัน
โอ้ทุกวันเลยเหรอ
โอ้อาหารคาราโอเกะเว้ย
อยากกินหอยอ่ะ
<laughs> อยากกินหอยหนูก็กินเลยสิลูกอยากกินอันไหน
เพียบเพียบ
จานนั้นมีแค่นั้น
ถาดล่าถาด
ส่วน ถาดอ๋อต้องดูถาดอันนี้ก็จะ feel อะไรนะกุ้ง
ก็จะฟิลปิ้งย่าง
ปิ้งย่างกุ้งเผานะคะบ้านน้องมีตังค์
น่าได้ค่ะวันนี้เพิ่งเลิกงาน
เออโอเค ได้ใช่ไหม
ได้ ก็จะเป็น feel แบบว่า พูลวิลล่านะคะทำกินเอง
อ่าฮะทำกินเองอยากกินอะไรก็หากินเอง
หมายถึงแขกนะคะ
อ๋อ
เออหมายถึงแขกอะทำอะไรก็หากินเองจะกินอะไรก็หาทำเอง
อ๋อ
มันเป็นsignature ของบ้าน FC บ้านหลังนี้
อ่า บ้าน FC หลังนี้อยากกินอะไรหากินเองใช่ไหม
ใช่ อยากกินอะไรหากินเอง
โอเค เข้าใจตามนั้น
ค่ะใช่เพราะว่าทุกทีอ่ะมีแต่ มีแต่เจ๊มาทำให้กิน
อืม
ไม่มีทำไว้รอเจ๊อ่ะ เอออ่ะ
ตื่นเต้นมาก
โอ้
กินเลยพี่ยอดกินเลยตามสบายมานั่งเลย
ชุดเนซุโกะเหรอคะเนี่ย ไม่เหมือนเลยค่ะ
ใน M&M
นี่
เนี่ยป้าเขาซื้อขนมมาฝากด้วยนะ ไม่ทุงใช่ค่ะ
อ๋อ ตรงนั้นเหรอ ไปดูดีกว่า
อันนี้ของป้า
ดูตัวนี้ดิมีตังเพาะมีตังปีแตกมีตังปีแตก
เดี๋ยวแป๊บนึง อะไรนะ
มีตังปีแตก
ตัง feedback
หนูถามหาป้าทั้งวัน
ใครถามหาป้า
หนูไง
อ๋อคิดถึงหรือว่ายังไง
ชุด
อ๋อ <laughs> โธ่ป้านึกว่าคิดถึ
กว่าจะตกลงกันได้
ง
กว่าจะตกลงกันได้ว่าจะเอาชุดไหน
อันนี้
โอ้โหแกใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ไงรองเท้าแก
อันนี้ ใจเย็น
ว้าว เหมือนอยู่ในหนังเลย วันมีตังดูอ้วนขึ้นมาเลย
อะไรนะ อะไรนะคะ
มีตังดูอ้วนขึ้นมาเลยค่ะ
ดูอ้วนเลยใช่ไหม เอาหนูก็ถอดเสื้อสิลูก หนูถอดเสื้อสิคะ
กินเลยเด็กๆ
พ่อทำไมพ่อชอบร้องเพลงอันนี้ฮะ
มันไปเองเนาะ
แมว
อ๋อเหรอใช่ไหมอันนี้คือเนื้อม้าใช่ไหม
มันต้องเป็นเนื้อม้าเจ๊เนื้ออื่นไม่ได้
เออ อ่า
เนื้อแกะก็ได้อะ
เจงกิสข่าน
เออ
คือ
ใช่แกะมาจากเจงกิสข่านใช่
เจงกิสข่านอ๋อโอเคโอเค ค่ะสำหรับทริปเล็กๆทริปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืม คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่าทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อินด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอเพื่อนๆทุกท่านมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ